สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูณัฐแนะให้ขับ สำหรับใครที่เพิ่งเปิดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ครูชื่อครูณัฐนะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับการขับรถด้วยตัวเอง ฝึกขับรถด้วยตัวเอง ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่พื้นฐานจากศูนย์ไปจนถึงเราขับเป็นจนขับคล่องเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูณัฐจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับปุ่มหรือว่าสวิตช์ต่างๆภายในรถ ว่าแต่ละปุ่มแต่ละสวิตช์อะค่ะเราใช้งานยังไง และเราจะใช้งานเมื่อไหร่ ใช้งานยังไงถึงจะถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าปุ่มต่างๆใช้งานยังไง ปุ่มแรกที่ครูณัฐจะแนะนำนะคะ จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน ไฟฉุกเฉิน สัญลักษณ์หรือว่าหน้าตาจะเหมือนกัน ทุกคันทุกรุ่นเลยนะคะ ไฟฉุกเฉิน ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ จะอยู่ประมาณโซนคอนโซลกลางอะค่ะของรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย ส่วนมากจะอยู่บริเวณคอนโซลกลางแบบนี้เลย ของรถคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ปุ่มตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ปุ่มไฟฉุกเฉินหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปสามเหลี่ยมสีแดง ปุ่มไฟฉุกเฉินพอเรากดไปปุ๊บนะคะ แบบนี้คือไฟฉุกเฉินทำงาน ไฟเลี้ยวสองข้างอะค่ะก็จะกระพริบพร้อมกันเลยทั้งไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะคะ ปุ่มไฟฉุกเฉินเราจะใช้แค่2กรณีเท่านั้นนะคะ หลักๆเลยก็คือใช้เมื่อเกิดรถเสีย ไม่ว่าจะเป็นรถของเราเสียหรือว่ารถข้างหน้าที่เราขับไปหาเขาเนี่ยค่ะด้านหน้า มีรถเสียอยู่ก็ใช้ไฟฉุกเฉินได้ คันหลังจะได้ทราบว่าข้างหน้ามีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น เขาจะได้ชะลอรถนะคะ ส่วนกรณีที่2ที่เราจะใช้กันก็คือใช้เมื่อรถเราเกิดอุบัติเหตุ หรือว่ามีรถข้างหน้าเราเกิดอุบัติเหตุ อีกเช่นกันนะคะ พอคันหลังเขาเห็นว่าเราเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ เขาจะได้ชะลอความเร็ว จะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้น ปุ่มไฟฉุกเฉินใช้แค่2กรณีเท่านั้นนะคะออกเป็นข้อสอบสอบใบขับขี่ด้วยนะคะ เป็นข้อสอบทฤษฎี คำถามก็จะถามว่า ไฟฉุกเฉินใช้ในกรณีใด คำตอบก็คือใช้เมื่อรถเสียและรถเกิดอุบัติเหตุ 2 กรณี นี่ก็เป็นปุ่มไฟฉุกเฉิน ก็ลองไปดูนะคะ ว่าที่รถเราอะค่ะอยู่ตรงบริเวณไหน ฝึกกดฝึกใช้ให้คล่องเลยนะคะ ก็ฝึกแค่นี้ค่ะ อาจจะไม่ต้องสตาร์ทรถก็ได้นะคะนี่กดปิดแบบนี้ไฟฉุกเฉินไม่ทำงานแล้ว กดเปิดไฟฉุกเฉินทำงานแล้วทำไมถึงต้องให้ฝึกให้คล่องนะคะ เพราะพวกปุ่มเนี้ยเราต้องใช้ขณะที่เราขับขี่ไปได้ด้วย ใช้ยังไงเดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวครูณัฐจะสาธิตให้ดู ใช้ไปพร้อมกันกับตอนที่เราขับรถนะคะ ก็คือใช้ยังไง อย่างเช่นเราขับรถไปเนี่ยค่ะครูณัฐกำลังขับรถอยู่ บังเอิญเห็นอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้า เราก็จะต้องกดปุ่มไฟฉุกเฉินถูกไหมคะ ถ้าสมมุติเราไม่ใช้จนคล่อง ไม่ใช้จนเป็นความเคยชิน ข้างหน้ามีอุบัติเหตุ เรานั่นแหละค่ะจะกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน อุบัติเหตุซ้ำซ้อนเป็นยังไง ก็คือเห็นข้างหน้า อุ๊ย รถเกิดอุบัติเหตุ จำได้ว่าต้องเปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟฉุกเฉิน จำไม่ได้ เหลือบไปมองแป๊บเดียวก็หาไม่เจอ กลายว่าเราต้องก้มมาหามอง เพียงเสี้ยววินาทีนะคะ ที่เราก้มมาหาปุ่มไฟฉุกเฉิน อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางด้านหน้าได้ ทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะว่าเราไม่ได้มองทางด้านหน้าเลย ในสิ่งที่รถเราขับไปหา เราทิ้งตรงนั้นเพื่อมาหาปุ่มตรงนี้ ทำให้เกิดอันตรายมากๆนะคะ เพราะหลักการขับขี่จริงๆอ่ะ เราต้องมองข้างหน้ามากกว่าสิ่งอื่นๆ โดยเฉพาะด้านข้างๆรถนะคะ อย่าไปมองเยอะ อย่าไปมองนาน แต่ไม่ใช่ไม่มองเลย ควรจะมองบ้าง เวลาขับรถควรมองอะไรอะค่ะ เดี๋ยว EP ที่สูงขึ้นนะคะ ครูณัฐก็จะแนะนำว่าควรจะมองยังไง แต่ตอนนี้เอาพื้นฐานก่อน คืออย่างที่บอกว่าที่ครูณัฐให้ฝึกอะค่ะ เป็นมือใหม่ที่เริ่มจากศูนย์เลยจริงๆ ก็อยากให้เราฝึกแบบที่ถูกต้องไปเลย แล้วก็เป็นหลักความปลอดภัยซะมากกว่า ดังนั้นไฟฉุกเฉินต้องใช้ให้คล่องนะคะ สมมติเราใช้คล่องและใช้เก่งและเหลือบมองนิดเดียวเราก็เจอแล้วว่าปุ่มอยู่ไหน ข้างหน้าเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะ ขับไป อุ้ยรถชนกัน งั้นเปิดปุ่มไฟฉุกเฉิน เห็นไหมคะ แป๊บเดียวเอง ครูณัฐเอื้อมไปเปิดไฟฉุกเฉิน หันกลับมามองด้านหน้า ระวังด้านหน้าได้อีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆ ฝึกจนคล่อง จบแล้วนะคะ เกี่ยวกับปุ่มไฟฉุกเฉิน เดี๋ยวมาดูปุ่มหรือว่าสวิตช์ต่อไปว่าเราต้องรู้แล้วก็ต้องฝึกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่มไล่ฝ้านะคะ ปุ่มไล่ฝ้าหน้าตาหรือว่าลักษณะหรือว่าสัญลักษณ์ รถทุกๆคันน่ะจะคล้ายๆกัน โดยมากก็อยู่โซนตรงกลางก็ได้ หรือว่าจะอยู่ฝั่งข้างสวิตช์กุญแจ ฝั่งด้านขวาของคนขับก็ได้ ก็แล้วแต่รุ่นที่เราใช้งานก็ต้องศึกษารถของเราไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ารถที่ครูณัฐใช้อยู่เป็น Vios นะคะ ว่าอยู่บริเวณไหน ลักษณะหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวกล้องแพนไปเลย ของครูณัฐนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กันกับปุ่มไฟฉุกเฉินเลย หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราถ่ายใกล้ขึ้นหน่อยนะคะ ปุ่มไล่ฝ้าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ถ้ารุ่นนี้ แล้วก็เป็นคลื่นๆ3เส้นนะคะ ปุ่มไล่ฝ้าเราจะใช้กรณีไหนนะคะ ปุ่มไล่ฝ้าเราจะใช้กรณีที่เราขับรถไปอยู่อะค่ะ บริเวณนั้นหรือพื้นที่นั้นอะมีอากาศหนาวหรือว่าอากาศเย็นมากกว่าปกติ คือง่ายๆก็คืออุณหภูมิในรถเรากับอุณหภูมิด้านนอกอะค่ะ มันไม่สัมพันธ์กัน ก็จะทำให้เกิดฝ้าที่กระจกบานหลังบานใหญ่ของเราเลยนะคะ พอเกิดฝ้าพอเรากดปุ่มตัวนี้วิธีการใช้งานนะคะ ให้เรากดปุ่มตัวนี้ลงไป สังเกตไหมคะว่ามันจะมีไฟสีส้มๆขึ้นอยู่ข้างๆปุ่ม นั่นคือ ความร้อนที่เป็นเส้นของปุ่มไล่ฝ้าค่ะที่อยู่ตรงกระจกหลังอ่ะมันทำงานและกำลังปล่อยความร้อนออกมาเพื่อไล่ฝ้าที่มัน ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ของเราขุ่นมัว มองกระจกหลังแล้วมองเป็นฝ้าขาวหมดเลย ตรงนี้จะช่วยได้นะคะ การทำงานของปุ่มไล่ฝ้าอะค่ะ เดี๋ยวทำงานยังไง เดี๋ยวครูณัฐจะลองสาธิตให้ดู เวลาปิดปุ่มไล่ฝ้านะคะ ให้เรากดตัวนี้ค่ะ ปิดปุ๊บเห็นไหมคะ สีส้มเมื่อกี้ที่โชว์สัญลักษณ์ก็จะหายไป รถบางคันพอเราใช้ปุ่มไล่ฝ้าแล้วอะค่ะ จะมีสัญลักษณ์แบบนี้เหมือนของครูณัฐ แต่บางคันจะโชว์ที่หน้าปัด ซึ่งรถคันนี้ไม่มี เราก็ต้องสังเกตรถที่เราใช้งานโดยละเอียดอีกทีแล้วกันนะคะ ว่าเรากดปุ่มไหนแล้วมันโชว์สัญลักษณ์ที่หน้าจอหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าปุ่มไล่ฝ้าค่ะ มันปล่อยความร้อนไปตรงเส้นความร้อนที่ครูณัฐบอกหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวต้องไปดูนอกตัวรถกันนะคะ เดี๋ยวครูณัฐจะพาไป โอเค เดี๋ยวไปค่ะ เดี๋ยวครูณัฐจะพาลงไปดูนอกรถกัน ไม่เคยเซลฟี่ตัวเองเลยเนี่ย มันถ่าย vlog เลย เดี๋ยวไปดูตรงข้างหลังรถกันนะคะ ว่า หน้าตาปุ่มไล่ฝ้าเป็นยังไง ตามมาดูกันเลย ตรงนี้จะอยู่ตรงโซนกระจกหลังนะคะ โซนกระจกหลังตรงนี้เลย ปุ่มไล่ฝ้าที่เรากดไปเมื่อกี้นะคะ ถ้ากระจกบานหลังบานใหญ่ๆของเราบานนี้เลยนะ ก็คือบานนี้นะคะ บานนี้ ถ้าเกิดมันมีฝ้าหนาๆอยู่เลยนะ เป็นฝ้าหมอกนะคะ ความร้อนที่เรากดไปนะ ปุ่มนั้นมันจะปล่อยกระแสความร้อนตามเส้นสีส้มๆเส้นนี้ค่ะ เนี่ยเส้นพวกนี้จะมีความร้อนสถิตอยู่ ความร้อนที่เกิดขึ้นก็จะไล่ฝ้านะคะ ที่มันอยู่บริเวณกระจกหลังแล้วนี่แหละ ให้มันไม่มีฝ้าคอยปกคลุมอยู่ ทำให้ทัศนวิสัยในการมองผ่านกระจกบานหลัง เห็นกระจกบานนี้ใสสะอาดเหมือนเดิมนะคะ แต่เส้นพวกนี้มันมีความร้อนสถิตอยู่เนี่ยค่ะ เส้นพวกนี้นะ ไม่แนะนำให้เปิดปุ่มไล่ฝ้าไว้นาน เมื่อฝ้าหายไปแล้วก็ควรจะกด หยุดการทำงานนะคะ เพราะความร้อนที่มันสถิตอยู่ตามเส้นพวกนี้ค่ะ เนี่ยพวกนี้นะ มันเป็นความร้อนที่ค่อนข้างเยอะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะทำให้กระจกทั้งบานของเราเนี่ยค่ะ แตกได้เลยเกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นใช้ปุ่มนี้ก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ โอเค เรียบร้อยเราเห็นการทำงานของปุ่มไล่ฝ้าไปแล้วนะคะ ว่าเขาทำงานยังไง แล้วเส้นที่ปล่อยความร้อนปล่อยความร้อนยังไง เดี๋ยวเรากลับไปในรถกันก่อนนะคะ ปุ่มถัดมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสวิตช์ใช้เปิดปิดกระจกประตูกันนะคะ ก็คือกระจกประตูพวกนี้ ว่าฝั่งคนขับเราจะควบคุมอะไรได้บ้าง หลักๆคุณน่าจะพูดแค่ฝั่งคนขับเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆขึ้น เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ ตรงนี้ฝั่งคนขับจะควบคุมได้ทั้งหมด ถ้าเป็นรถ4ประตูเหมือนรถเก๋งหรือว่าเป็นรถกระบะ4ประตู ก็จะควบคุมได้ทั้ง4ประตูเลย สัญลักษณ์นะคะ หรือว่าลักษณะที่เราจะสังเกตได้ก็คือดูสวิตช์ดำๆ4อันนี้ เฉพาะ4อันนี้เท่านั้นนะคะ2อันนี้เรายังไม่สนใจนะคะดูแค่4อันนี้เลย คู่หน้าก็จะควบคุมตัวนี้นะคะ ประตูบานขวา ขวาหน้า ตัวนี้ประตูซ้ายหน้าก็คือคนที่นั่งข้างคนขับนะคะ อันนี้จะเป็นประตูคู่หลัง อันนี้หลังด้านขวา ปุ่มนี้หลังด้านซ้าย วิธีการใช้งานยังไงนะคะ ถ้าเรากดลง เดี๋ยวจะแพลนกว้างๆให้เห็นกระจกด้วยนะคะ เดี๋ยวกล้องถอยไปนิดหนึ่ง ถ้าเรากดปุ่มนี้นะคะ กดลงปุ๊บเนี่ยค่ะเขาก็จะเลื่อนลงแบบนี้เลย แต่ถ้าเราจะเอาขึ้นใช่ไหมคะ เราใช้นิ้วสอดลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็ยกสวิตช์นี้ขึ้น ยกค้างไว้เลยค่ะ จนกว่าเขาปิดหมดแบบนี้ นี่คือการใช้งานของสวิตช์ควบคุมกระจก เดี๋ยวลองดูทางบานซ้ายบ้างนะคะ เดี๋ยวครูณัฐจะกดสวิตช์ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้ครูณัฐกดสวิตช์ตัวที่มีคำว่า auto ไปแล้วนะคะ ตัวหน้าขวานะ เดี๋ยวจะลองกดสวิตช์ ตัวหน้าซ้ายนะคะแต่เรากดลงไปนะคะ กดค้างไว้แบบนี้ เดี๋ยวกระจกฝั่งซ้ายอะค่ะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ กดค้างไว้ แต่ถ้าเรายกสวิตช์ตัวนั้นขึ้นนะคะ ตอนนี้ครูณัฐยกสวิตช์ตัวนี้ขึ้นแล้วนะคะ กระจกก็จะปิดมาเลย แบบนี้ ถ้าเรากดแล้วเราหยุด กระจกก็จะหยุดด้วยนะคะ แต่ถ้าเรากดค้างไว้เลย กระจกก็จะลงต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นอยากให้กระจกขึ้นลงมากน้อยแค่ไหนก็อยากให้หยุดก็พักสวิตช์ไว้ไม่ต้องกดต่อหรือว่าไม่ต้องดึงขึ้นนะคะ แต่สังเกตไหมคะเมื่อกี้ฝั่งคนขับมีคำว่า auto ที่ปุ่มด้วย ฝั่งคนขับจะมีคำว่า auto ที่ปุ่มก็คือตรงนี้นะคะ auto ที่ปุ่มหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเรากดปุ่มนี้ค่ะ ไม่ต้องกดค้างไว้นะ ถ้าเรากด auto นะคะ กระจกทั้งบานบานนี้ค่ะ บานฝั่งคนขับนะ มันจะสไลด์ต่อเนื่องให้เราเลย เดี๋ยวครูณัฐนะคะ จะกดปุ่ม นี้นะ ฝั่งคนขับ auto นะคะ กดลงไปเลย แล้วก็ปล่อยมือเลยค่ะ เห็นไหมคะ กระจกจะสไลด์ต่อเนื่องให้เราเลย แบบนี้ เวลาจะเอากระจกขึ้นเหมือนกันค่ะ กดปุ่มเดิมเลยนะคะ ที่มีคำว่า auto ตรงนี้ ดึงสวิตช์นี้ขึ้น แล้วปล่อยมือเลยค่ะ เห็นไหมคะ กระจกก็จะปิดให้ต่อเนื่องเลย เพราะฉะนั้นฝั่งคนขับเป็น auto ไม่จำเป็นต้องกดค้างไว้นะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ คนขับทำไมถึงได้สิทธิพิเศษ จริงๆเป็นหลักความปลอดภัยในการควบคุมรถนะคะ เขาเน้นไม่ให้คนขับทิ้งพวงมาลัยมานานๆ สวิตช์นี้ก็เลยจะใช้งานง่ายกว่าของกระจกบานอื่น เดี๋ยวเราไปดูสวิตช์ต่อไปกันเลย ปุ่มถัดมาเดี๋ยวเรามาดูปุ่มล็อกกระจกกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราเพิ่งใช้ปุ่มเปิดปิดกระจกกันไป เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะคะ ว่าปุ่มล็อกกระจกใช้งานยังไง สวิตช์หน้าตาเป็นยังไงและอยู่ตำแหน่งไหน ปุ่มล็อกกระจกนะคะ ก็จะอยู่แถบๆเดียวกันกับพวกแถบปุ่ม เลื่อนขึ้นลงกระจกประตูนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นรถของครูณัฐนะคันนี้ สัญลักษณ์มันจะเลือนๆหน่อย แต่ถ้าเกิดสัญลักษณ์ถ้าเราสังเกตจริงๆ มันก็จะเป็นคล้ายๆ รูปกระจกอะค่ะ แล้วก็มีกากบาททับอยู่ด้านบน ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มล็อกกระจก มันทำงานยังไง วิธีการใช้งานให้เรากดปุ่มนี้ลงไปเลยค่ะ กดลงไปแบบนี้นะคะ ให้มันเรียบเสมอกันเลย อย่างนี้คือปุ่มล็อกกระจกทำงานแล้ว ทำงานยังไงนะคะ คือฝั่งคนขับอ่ะ อันนี้จะพิเศษหน่อย ฝั่งคนขับนะ เราจะล็อกอะไรเขาไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นประตูหรือว่ากระจก ล็อกเขาไม่ได้ เขายังใช้งานได้ตามปกติ เดี๋ยวเราดูของคนขับก่อนนะคะ คุณน่าจะลองเอากระจกลงนะ นี่ปุ่มล็อกกระจกใช้งานอยู่ เห็นไหมคะ มันเรียบ เอากระจกฝั่งคนขับ กดปุ่มออโต้นะคะ เห็นไหมคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย เอาขึ้น ปุ่มล็อกกระจกเห็นไหมคะ ล็อกเขาไม่ได้นะ คนขับสามารถควบคุมได้เหมือนเดิม แต่บานอื่นนะคะ เหลืออีก3บาน 3สวิตช์พวกนี้ค่ะ 1 2 3 ตัวนี้นะ ที่ไม่ใช่ฝั่งคนขับ ไม่ใช่ประตูคนขับอะค่ะ จะถูกล็อกหมดเลย กระจกบานไหนก็ใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูบานซ้ายนะคะ ฝั่งข้างๆคนขับกัน เป็นบานนี้นะคะ เดี๋ยวคุณณัฐจะกดปุ่มกระจกลงนะคะ กดปุ่มกระจกลงเลย นี่กำลังกดอยู่นะคะ เห็นไหมคะ ใช้งานไม่ได้นะคะ เอาไว้ล็อกเด็กซนๆได้อะเขาจะใช้งานสวิตช์ด้านนู้นไม่ได้เลย ก็ถูกล็อกอยู่ดี เดี๋ยวจะลองเอากระจกลงด้านนี้เหมือนกัน กดสวิตช์ลง เห็นไหมคะ ใช้งานไม่ได้ เอาขึ้นก็ไม่ได้ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือปุ่มล็อกกระจกนะคะ ใช้งานเผื่อมีเด็กตัวเล็กๆไปกับเราด้วย แต่เรื่องล็อกประตูอะค่ะ อย่างที่คุณณัฐบอกนะ มันจะมีปุ่ม Baby Lock อยู่ อย่างที่บอกไปเมื่อ EP ที่แล้วนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้ เวลาล็อกเด็กก็ล็อกกับปุ่มนั้นก็ได้นะคะ ปุ่มต่อไปอยู่ใกล้ๆกันเลยก็จะเป็นปุ่มล็อกประตูปุ่มล็อกกระจก ถ้าเกิดเราจะไม่ใช้งานแล้วนะคะ ไม่อยากล็อกเขาง่ายๆเลยค่ะ กดปุ่มนี้เหมือนเดิมนะ กดขึ้นมาเนี่ยค่ะ สวิตช์ก็จะเด้งกลับขึ้นมาเหมือนเดิมเห็นไหมคะ มันก็จะสะดุดจะชนหน่อย มันจะไม่เรียบ อย่างนี้ก็คือไม่ได้ล็อกกระจกแล้ว กระจกใช้งานได้ตามปกติ ต่อกันที่ปุ่มถัดมาเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกันเลยก็คือปุ่มล็อกประตู หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ รูปประตูแล้วมีกุญแจอยู่แบบนี้นะคะ ของแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะ หน้าตาหรือวิธีการล็อกก็จะคล้ายๆกัน แต่เราไปดูรถของเรานะคะ ว่าเป็นแบบไหน ของคุณณัฐตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้มันจะเป็นจุดดำๆเล็กๆอยู่ ตรงนี้ค่ะ มันจะบุ๋มลงไปเป็นช่องลงไป แต่ฝั่งนี้ค่ะ มันจะเป็นกลมๆเล็กๆเหมือนกัน แต่ว่ามันนูนขึ้นมา ถ้าเรากดปุ่มที่นูนตรงนี้ค่ะ จะเป็นการล็อกประตูทั้ง4บานพร้อมกันเลย แบบนี้นะคะ กดลงไปเลย ตอนนี้4บานล็อกหมดแล้วนะคะ เปิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณณัฐจะลองเปิดบานข้างฝั่งคนขับให้ดู แบบนี้นะคะ เมื่อกี้ล็อกไปแล้ว เห็นไหมคะ เปิดไม่ได้ จะเปิดได้ก็ต่อเมื่อเราปลดล็อกตรงข้างมือจับเมื่อกี้นะคะ แต่สิ่งสำคัญดูตรงนี้เลยค่ะ ทุกคนดูนะคะ เราล็อกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้กดปุ่มล็อกไปแล้วนะ ฝั่งคนขับค่ะ อย่างที่ครูณัฐบอก ล็อกอะไรเขาไม่ได้เลย เดี๋ยวลองเปิดประตูดูนะคะ เป็นไงคะ เปิดประตูได้ นี่แหละค่ะ ก็คือหลักความปลอดภัยในการควบคุม เพราะฉะนั้นคนขับล็อกอะไรเขาไม่ได้ ก็ต้องควรระมัดระวังในการใช้งานนะคะ การที่เราเอาเด็กมานั่งตักด้วยตอนที่เราขับรถไปด้วยอย่างเงี้ยค่อนข้างอันตราย ถึงแม้รถติดก็แล้วแต่ต้องระวังนะคะ และนี่ก็เป็นปุ่มหรือว่าสวิตช์ต่างๆ ที่เราควรจะใช้งานให้จนคล่องเลยนะคะ ก็ลองไปฝึกตามที่ครูณัฐแนะนำนะ ทุกปุ่มทุกสวิตช์เลย เพราะมันสำคัญมากๆนะคะ ฝึกให้จนคล่องก่อน ทุกอย่างหลายๆปุ่มต้องใช้ไปพร้อมๆกับตอนที่เราขับขี่ด้วย อันตรายนะคะ ถ้าเกิดเรายังใช้งานไม่คล่อง กังวลด้านหน้าเพราะเราเพิ่งฝึกขับ กังวลเรื่องเลี้ยว กังวลไฟเลี้ยว ไอ้ปุ่มต่างๆพวกนี้ก็ยังเปิดไม่คล่อง เพราะฉะนั้นเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองในการขับขี่ก็ควรจะใช้ปุ่มต่างๆให้คล่องก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากช่องของครูณัฐไว้ด้วยนะคะ ครูณัฐแนะให้ขับ เพื่อเป็นกำลังใจก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดแชร์ แต่ถ้าใครฝึกตามที่ครูณัฐแนะนำไปแล้วตั้งแต่ EP แรกๆ มาจนถึง EP นี้ แล้วเกิดปัญหาอะไรนะคะ ทำสิ่งไหนยังไม่ได้ ยังสงสัยฝึกไปแล้วไม่เห็นเหมือนที่ครูณัฐบอกเลย สามารถคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากข้อความมาได้เลย ครูณัฐยินดีตอบทุกคำถามเลย ก็จะไล่ตอบให้ทุกคนเลย หรือว่าใครอยากให้ครูณัฐสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรในการขับรถ ก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนะคะ ก็จะมาทำเป็น EP ถัดๆไป ตามที่เรามีความสงสัยกัน วันนี้จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ EP นี้ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า หรือว่า EP หน้า สวัสดีค่ะ